อืม
ลูกเขาก็ให้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
<laughs> พ่อพันธุ์ตัวเดียวนี่คุมฝูงไหวเหรอครับ
ไหวครับ โอ้ย
ไหว
ไม่ทันมันทับแล้วครับ
ไม่ทัน <laughs> พ่อพันธุ์เก่ง
ทับเก่งครับ แพะทับเก่ง
ผมว่ามันใหญ่มากเลยเนาะ
ครับ
คือน่าจะคุมตัวเมียได้ดี
ครับ
แบบเขาเรียกว่าอะไรคม
แพะมันทับเก่งครับ
แพะทับเก่ง
เป็น10ตัวมันก็ทับหมด10ตัวครับ แล้วไม่ใช่ทับทีเดียวด้วยครับ
ครับ
ทับหลายครั้งมาก
สวัสดีครับผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเยี่ยมชม ฟาร์มเลี้ยงแพะครับผมมาหาความรู้วิธีการเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับเนาะเพื่อมีเกษตรกรท่านใดสนใจก็เข้ามาศึกษาหาความรู้กันได้ครับ คุณพ่อปล่อยช่วงเช้านี้ ลงไปกี่โมงครับ
ก็ประมาณ2 โมงครับ
2 โมง
ครับ ถ้าเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาขึ้นมานอนเขาหิวเขาก็ลงไปกินครับ
ครับ เริ่มแรกเลยคุณพ่อเลี้ยงมากี่ตัวครับ
ตอนนั้นประมาณซื้อมายกฝูงมามันสัก40ตัวเลยครับ
40 ตัว
ครับ
โอ้
ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ
ครับซื้อยกคอกเข้ามา
ครับซื้อยกคอกมา
ตอนนั้นราคาเป็นยังไงบ้างครับซื้อยกคอกมา
ตอนนั้นผมซื้อมาเท่าไหร่นะ 70,000 กว่าบาท
70,000 กว่าบาท
ครับแต่ผมก็เลี้ยงภายในปีเดียวผมก็ได้คืนเลย
ได้คืนเลย
ครับ ทุนได้คืนเลยภายในปีเดียว
เหลือแต่กำไร
ครับนี่เหลือแต่กำไรแล้วเนี่ย
เรา ที่เราจะต่อยอดเอาเนาะ
ครับ
แล้วปีแรกคือคืนทุนเนาะ
ครับ
ปีที่2กำไรละ
โอ้ปีที่2ขายไปซื้อควายแล้ว200,000 กว่า
ขายไปซื้อควาย
ครับ
200,000 กว่า
ครับ
โอ้โห
อ้าว
รายได้มันดีขนาดนั้นเลยครับ
ครับ โน่นควายอยู่ในคอกนู่น5-6 ตัวครับ <laughs> พอเราเอาไว้เยอะไม่ได้เราเลี้ยงไม่ไหวครับคนเดียวครับ
ครับ เลี้ยงไม่ไหว ครับ
อืม
ลูกเขาก็ให้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
<laughs> พ่อพันธุ์ตัวเดียวนี้คุมฝูงไหวเหรอครับ
ไหวครับโอ้ย
ไหว
ไม่ทันมันทับแล้วครับ
ไม่ทัน <laughs> พ่อพันธุ์เก่ง
ทับเก่งครับแพะทับเก่ง
ผมว่ามันใหญ่มากเลยเนาะ
ครับ
คือน่าจะคุมตัวเมียได้ดี
ครับ
แบบเขาเรียกว่าอะไรคม
แพะมันทับเก่งครับ
แพะทับเก่ง
เป็น10ตัวมันก็ทับหมด10ตัวครับ แล้วไม่ใช่ทับทีเดียวด้วยครับ
ครับ
ทับหลายครั้งมาก
พ่อพันธุ์นี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ3 ปีครับ
3 ปีเนาะ
ครับ
โอ้โห กำยำมากเลย
ครับ ไอ้พวกนี้ โครงสร้างเขาดีครับ
ครับ
สายนี้ ผมถึงอยากได้ลูกเขาแบบเอาไว้ทำโครงสร้างไงแล้วเราก็ หาบอหาซาแนนมาผ่าอะไรก็ได้หมดทีเนี้ย เรามีแม่พันธุ์ที่โครงสร้างดีก่อน
ครับ แล้วเอาพ่อพันธุ์มาผ่าอีกทีนึง
ใช่ เราอยากให้เป็นบอแล้วก็บอมาผ่าเอาสายน้ำนมมาผ่า
ครับ ชาแนนนี่จะเป็นน้ำนมเนาะ
ครับ นี่พวกนี้สายน้ำนมดีลูกเขาจะอั้นตักเลย
ครับ
เห็นไหมน้ำนมเขาไม่ใหญ่หรอกแต่หัวนมสวยน้ำนมดีลูกจะอั้น ดูง่ายๆใช่
ดูเห็นเลย อ๋อฝูงควายจะอยู่ตรงนู้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ กำไรจากการเลี้ยงแพะ
ครับ
ซื้อควายมาเลี้ยงต่อยอดนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
เพราะจะเอาแพะไว้อย่างเดียวก็เลี้ยงไม่ไหว
ครับ ถ้าเกิดไม่ขายออกไปนี่โอ้โหผมว่าเยอะเลยเนาะ
โอ้เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับคนเดียว
คอกไม่พอใส่เลยล่ะ
ครับ เอาแค่เลี้ยงไหวครับ ถ้าจะเอาควายเอาแพะไว้หมดก็โอ้โห
ครับ
เลี้ยงไม่ไหวครับ
คุณพ่อเจอปัญหาอะไรไหมครับสำหรับการเลี้ยงแพะเผื่อเป็นความรู้ให้กับมือใหม่ครับ
ผมว่า แพะเนี่ยปัญหามันก็มีอยู่ท้องเสีย
ครับ
ไอ้ท้องเสียเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันเกิดมาจากพยาธิถ้าเป็นพยาธิอย่างรุนแรงแล้วท้องจะเสีย
ครับ
แต่ผมแนะนำมือใหม่นะครับอย่าท้องเสียเนี่ยอย่าเอายาแก้ท้องเสียไปให้กิน มันไม่ใช่มันปลายเหตุครับ ต้องเอายา พยาธิทิ่มซ้ำไปเลยแล้วเอามือใหม่ลองดูครับ ว่าจะหายไหมอย่างผมพูดไหมอ่ะ
ครับ
ใช่ แล้วต้องรู้ด้วยครับว่ายา พยาธิเนี่ยฉีดกับแพะท้องได้ไหมเราต้องดูตรงนั้นด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าตัวไหนฉีดไม่ได้แพะอาจจะแท้งได้ครับ
โอ้ผมเราชอบพ่อพันธุ์เขาจังเลย กำยำดี ทับเก่ง
โอ้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องทับ ให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์อ้วนท้วนอย่างเดียว เรื่องทับนี่ ไม่ต้องห่วง
คุณพ่อครับถ้าเกิดว่าคนที่เขา อยากจะเลี้ยงจริงๆเนี่ยมันต้องมีพื้นที่ไหมหรือว่าต้องเลี้ยงยืนโรงก็ได้
ไอเลี้ยงยืนโรงก็ได้แต่ก็ต้องลำบากหากระถินให้มันกินนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเรามีพื้นที่เราก็สบายขึ้น
อืม
มันก็ได้เหมือนกันหมดแหล้วครับแต่เราก็ต้องลำบากหน่อย
ครับ
เราต้องหาอาหารมาให้มันกิน มันเลี้ยงได้หมดแล้วครับ
เนาะ อยู่ที่ว่าเราจะเลี้ยงแบบไหนเนาะ
ใช่
ครับผม คุณพ่อขอสอบถามนะครับงบประมาณในการทำคอกเนี่ย คุณพ่อใช้งบประมาณสูงไหมครับหรือว่าทำแบบง่ายๆยังไง
คอกนี่ก็ ก็หมดประมาณเกือบ20,000นะครับคอกเนี่ย
20,000
ครับ
อ๋อ ตอนแรกที่เริ่มเลี้ยงเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ครับทำตั้งแต่เริ่มแรกแล้วครับเพราะไม้ก็เราไปซื้อยกกอเข้ามาสังกะสีไม้ยูคาแล้วก็ซื้อเข้ามาหาวัสดุในที่เรามีครับ
ครับ
ง่ายๆ
อืม
เราใช้ของง่ายๆเราก็พยายามศึกษาดูว่ามันเป็นอะไรยังไงพยายามไปศึกษาหาความรู้เอา
อืม
สำหรับมือใหม่นะครับ
หัวใจหลักของการเลี้ยงแพะเลยคือยังไงครับพ่อ
คือพยาธิครับพยาธิที่สำคัญมากครับ
ให้ ครับหนึ่งป้องกันพยาธิ
ครับ
สองให้เขากินอิ่มนอนหลับ
ครับ
อืม
ให้เขากินอิ่มนอนหลับทำพยาธิเท่านั้นแหละปัญหาจะน้อยลงทันที
ครับ
ไม่มีพยาธิกินอิ่มสบายแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
ครับ
ไอ้ เป็นหวัดเป็นไอนี่ธรรมดาครับเรื่องเล็กเดี๋ยวมัน
อืม
ในเมื่อร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวมันก็หายไปเองครับ
ภูมิเนาะ
ครับ
อ๋อ
มันมีภูมิคุ้มกันเหมือนคนเราเลยครับ
ครับผม คุณพ่อครับสุดท้ายนี้คือถ้าเกิดใครอยากจะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนี่ติดต่อพ่อได้ที่เบอร์โทรไหนครับ
โอ้โหเบอร์อยู่ข้างล่างไม่ได้มา
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวพอไปเอาสถานที่ตั้งนี้อยู่ไหนครับ
อยู่หมู่ 3ตำบลหนองขุยอำเภอชนแดนครับ
จังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เนาะ
ครับ
แถวนี้กันเขาเลี้ยงกันเยอะไหมครับ
ก็ มีตรงนู้นอีกฝูงแล้วก็มีแกะตรงนู้นอีก
อ๋อครับครับ
ครับ
เอาละ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปไป